ครับวันนี้เราก็กลับมารับชมกันอีกเช่นเคย ในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ ก่อนอื่นนะครับ การที่เราจะมาคำนวณสูตรหวยนั้นคำเตือนนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น สำหรับวันนี้เราจะมาคำนวณสูตร สองตัวบนตรงนะครับสองตัวบนตรง ให้ท่านได้รับชมกันนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีมาตลอดนะครับเราก็จะมารับชมกันนะครับการคำนวณนั้นเราจะย้อนขึ้นไปในวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่า งวดนั้นเราคำนวณได้เลขอะไรนะครับการคำนวณนั้นเราก็จะมีตัวนำของเรานะครับคือเลขเก้านะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับตัวนำของเรานี่จะใช้เลขเก้า เพื่อเตรียมบวกทุกครั้งนะครับสำหรับสูตรที่สอง เราก็ตัวนำของเราก็คือเลขห้านะครับเราจะใช้เลขห้าเป็นตัวนำนะครับ และเราก็จะมาดูซิว่า ถ้ามีสองขีดนะครับเราก็จะใช้เลขสองคูณนะครับถ้ามีขีดเดียวเราก็จะเอามาบวกนะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งของเดือนเมษายนว่าเราจะได้สูตรอะไรนะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวบนนะครับตรงนะครับเรามาคำนวณกันเลยนะครับเรามาดูซิว่า เลขศูนย์นี่มีสองขีดเราก็ยกเลขศูนย์มานะครับคูณด้วยสองนะครับเลขเจ็ดนี่นะครับ มีสองขีดนะครับเราก็ยกเอาเลขเจ็ดนี่นะครับ มาคูณด้วยสองนะครับและหลังจากนั้นตัวนำของเรานี่จะลืมเสียไม่ได้นะครับ เลขเจ็ดนี่มีขีดเดียวเราก็ยกเลขเจ็ดมาบวกนะครับเรามาเริ่มคูณกันเลยนะครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สอง เจ็ด สิบสี่นะครับเราก็ได้แล้วเลขสี่เลขศูนย์เราก็นำเราเลขเก้าเนี่ยนะครับตัวนำของเรานะครับมาบวก เก้าบวกศูนย์บวกสี่บวกเจ็ดนะครับ ก็ได้ยี่สิบนะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้แล้วนะครับเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เรามาหาสูตรที่สองสูตรที่สองเราก็มาดูนะครับก็มีเลขเจ็ดนี่นะครับมีสองขีดเราก็ยกเลขเจ็ดนี่มานะครับเอามาคูณด้วยสองนะครับมาคูณด้วยสอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอาเลขศูนย์เลขแปด เลขเก้าเนี่ยนะครับเนี่ยศูนย์ แปด เก้าเนี่ยนะครับมาบวกนะครับ เรามาเริ่มคูณกันเลยนะครับ สอง เจ็ด สิบสี่เราได้เลขสี่แล้วนะครับเราได้เลขสี่แล้วเราก็มาเอาตัวนำของเรานะครับคือเลขห้ามาบวก ห้าบวกสี่บวกศูนย์บวกแปดบวกเก้า เท่ากับยี่สิบหกนะครับ สูตรที่สองเราได้แล้วนะครับเลขหกนะครับเลขหก เราก็มาจับรวมกันก็เป็นศูนย์หกนะครับศูนย์หก งวดประจำวันที่สิบหก เมษายนนะครับหวยก็ออก เก้า แปดสี่ เก้าศูนย์หกนะครับเนี่ยศูนย์หกของเราก็มาโดย กงๆเลยนะครับเนี่ยเก้าศูนย์หกนะครับของเราก็เข้านะครับเรามาหาคำนวณสูตรกันต่อนะครับ เราก็มาเริ่มดูอีกนะครับเลขเก้าเนี่ยนะครับมีสองขีดเรายกเลขเก้ามานะครับมาคูณด้วยสองเนี่ยนะครับ เรามาดูเลขสี่นะครับเลขสี่มีสองขีดเรายกเลขสี่มานะครับมาคูณด้วยสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นตัวนำเราก็เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็เลขหกนี่มีขีดเดียวนะครับเราก็ยกเลขหกมาตั้งเตรียมบวก เรามาเริ่มคูณกันเลยนะครับ สอง เก้า สิบแปดนะครับเราก็ได้เลขแปดนะครับ สอง สี่ แปดเราก็ได้เลขแปดนะครับหลังจากนั้นเราก็นำตัวนำของเรามาตั้งคือเลขเก้า เก้าบวกแปดบวกแปดบวกหกนะครับเท่ากับสามสิบเอ็ด สูตรที่หนึ่งเราก็ได้แล้วนะครับเลขหนึ่งนะครับสามสิบเอ็ดเราก็เอาแต่เลขท้ายนะครับเลขหนึ่งนะครับ เราได้แล้วสูตรที่หนึ่งเรามาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเรามาดูเลขสี่นะครับมีสองขีด เรายกแล้วเลขสี่มาตั้งแล้วก็คูณด้วยสองนะครับแล้วหลังจากนั้นตัวยืนตัวนำของเราก็คือเลขห้านะครับ เราก็เอามาเตรียมบวกเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปเอาเลข แปดเลข เก้านี่มานะครับเลขเลขแปดนี่นะครับเลขเก้าเนี่ยนะครับเอามาตั้งบวกนะครับเนี่ยแปดเก้าเนี่ยนะครับเอาเรามาคูณกันเลยนะครับ สอง สี่ แปดเราก็ได้แปดนะครับหลังจากนั้นเราก็ดึงตัวนำของเรามาบวกห้าบวกแปดบวกเก้าบวกแปดบวกเก้านะครับก็เป็นสามสิบเก้า สรุปแล้วสูตรที่สองของเราก็ได้เลขเก้านะครับสูตรแรกเราได้เลขหนึ่งนะครับ เรามาดูซิว่าวันที่สอง พฤษภาคมจะมีไหมนะครับหนึ่งเก้านะครับเราก็มาดูนะครับวันที่สองนี่นะครับวันที่สองพฤษภาหวยก็ออก แปดสี่สาม ศูนย์หนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้า มันก็มีนะครับหนึ่งเก้าเนี่ยครับก็เข้ากลงๆของเรานะครับเนี่ย โดยที่ไม่ต้องกลับนะครับ เรามาหาสูตรกันต่อนะครับ เราก็มาเริ่มเหมือนเดิมนะครับเราก็มาดูนะครับเลขสามนี่มี มีสองขีดเลขแปดนี่มีสองขีดนะครับเราก็ยกเอาเลขแปดนี่นะครับมาตั้งคูณด้วยสองเอาเลขสามมาตั้งนะครับคูณด้วยสองนะครับมีสองขีด ตัวนำของเราก็อย่าลืมนะครับก็คือเลขเก้านะครับเรามาคูณกันเลยนะครับสอง แปด สิบหกนะครับเนี่ยได้เลขหก สอง สาม หกได้เลขหกนะครับหลังจากนั้นเราตัวนำมาบวกนะครับ เก้าบวกหกบวกหกบวกเก้านะครับก็เท่ากับสามสิบนะครับ สามสิบเราก็ได้แล้วนะครับเลขศูนย์เรามาหาสูตรที่สองกันต่อนะครับสูตรที่สองเรามาดู เลขสามนี่มีสองขีดเรายกเลขสามมาคูณด้วยสองหลังจากนั้น ตัวนำของเราก็คือเลขห้านะครับ เลขห้าเราก็มาคูณกันเลยนะครับสอง สาม หกนะครับเราได้เลขหกแล้วหลังจากนั้นเราก็เลขห้าตัวนำเนี่ยนะครับ มาบวกนะครับห้าบวกหกบวกแปดบวกสี่บวกศูนย์นะครับ ก็ได้ยี่สิบสาม สรุปแล้วสูตรที่สองเราก็ได้เลขสามนะครับสูตรแรกสูตรที่หนึ่งเราได้เลขศูนย์สูตรที่สองเราได้เลขสาม เรามาดูซิว่า วันที่สิบหกพฤษภานะครับจะมีไหมนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเราก็มาดูกันนะครับ เราก็มาดู หวยงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ออกหนึ่ง สามสองเก้าศูนย์สามนะครับเนี่ยศูนย์สามของเราก็มีนะครับ ก็เข้ากลงๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลับนะครับเรามาหาสูตรกันต่อนะครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภานะครับ หวยรางวัลที่หนึ่งก็ออกหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะครับเราก็มาดูเหมือนเดิมนะครับเลขหนึ่งนี่มีสองขีดนะครับเรายกเลขหนึ่งมาตั้งคูณด้วยสองนะครับเลขสองนี่มีสองขีด เราก็ยกมาตั้งคูณด้วยสองนะครับเรามาคูณกันเลยนะครับตัวนำเราเลขเก้าอย่าลืมนะครับเรามาคูณกันเลยสอง หนึ่ง สองนะครับนะ สอง สอง สี่ได้สี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ตัวนำของเราเลขเก้าเนี่ยมาบวก เก้าบวกสองบวกสี่บวกสามนะครับก็เท่ากับสิบแปด สรุปแล้วสูตรที่หนึ่งของเรานะครับก็ได้เลขแปดเรามาหาสูตรที่สองสูตรที่สองเรามาดูเลขสองนี่มีสองขีดเรายกเลขสองมานะครับคูณด้วยสอง หลังจากนั้นก็ตัวนำของเรานะครับสูตรที่สองก็คือเลขห้า เราก็เอาเลขห้ามาบวกนะครับเรามาคูณกันก่อนนะครับสอง สอง สี่ได้สี่แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็บวกด้วย เลขห้านะห้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกสามบวกเก้านะครับเท่ากับยี่สิบสอง สรุปแล้วสองสูตรนี้เราก็ได้แล้วนะครับสูตรแรกเราได้เลขแปดสูตรที่สอง เราได้เลขสองนะครับเรามาดูซิว่า เราก็มาจับรวมกันก็เป็นแปดสองนะครับเรามาดูซิว่าวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับเราได้สูตรแล้วนะครับสองอ่าแปดสองนะครับแปดสองของทางข้างบนนะครับแปดสองเรามารอลุ้นกันซิว่าจะมีไหมแปดสองนะครับ สำหรับที่ท่านที่ได้ติดตาม คลิปนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นที่พอใจก็กรุณาช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมมีสูตรใหม่ๆผมก็จะได้มาลงให้ท่าน ได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ